รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดาปา
Selamat siang
มิงกะลาบา
Kumusta
สุสเดย์
Xin chào
มีฮาว
สบายดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพบกับรายการอาเซียนพาเพลิ
อาเซียนพาเพลิ
น
น
ดิฉันมินทศิดาค่ะ และ
ดีดี Sirijinda ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะไปท่องเที่ยวในสถานที่ต้อง
ห้ามพลาดในประเทศอาเซียนค่ะ
ห้ามพลาด อาเซียนของเรานะคะ ค่ะ เราไปกันเลยไหมคะคุณดีดี
ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลยนะคะ
ไป
บ๊ายบาย
สถานที่แรกที่เราจะไปกันนะคะ คือ Universal Studio Singapore ค่ะ เป็นสวนสนุกในเครือ Universal แห่งแรกที่เปิดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเป็นอันดับที่ 2 ในเอเชียค่ะรองลงมาจากญี่ปุ่นค่ะ โซนแรกที่เราจะพาไปนะคะ คือโซนนิวยอร์กค่ะ โซนนิวยอร์กเหมาะที่จะเดินเล่นหามุมถ่ายรูป มีรถคลาสสิกสวยๆ จอดให้ถ่ายรูปอยู่หลายคันเลยค่ะ โซนต่อไปเป็นโซน Sci-Fi City หรือโซนแห่งอนาคต ตอนนี้กำลังมีเครื่องเล่นใหม่ชื่อ Transformer The Ride นะคะ โซนที่ 3 ค่ะ เป็นโซน Ancient Egypt ค่ะ บรรยากาศแบบอียิปต์ที่ไม่ต้องไปไกลถึงประเทศอียิปต์ โซนนี้มาจากหนังเรื่องมัมมี่ค่ะ โซนที่ 4 ค่ะ เป็นโซน The Lost World ดินแดนแห่งไดโนเสาร์และสัตว์โลกล้านปี ที่ด้านหน้าจะมีรูปปั้นไดโนเสาร์ให้ถ่ายรูป โซนนี้ได้แนวคิดมาจากเรื่อง Jurassic Park และ The Lost World ค่ะ โซนต่อไปนะคะ เป็นโซน Far Far Away ค่ะ โซนนี้มีปราสาทเช็กที่ตัวปราสาทคล้ายกับที่ดิสนีย์แลนด์เลยค่ะ ภายในปราสาทมีโรงหนังภาพยนตร์4มิติค่ะ โซนสุดท้ายนะคะ เป็นโซนมาดามกัสกาค่ะ โซนนี้มาจากการ์ตูนเรื่องมาดามสกัดการ่วมผจญภัยไปกับอเล็กและมาร์ตี้ค่ะ
สถานที่ต่อไป บาหลี บาหลีเป็นเกาะเกาะหนึ่งในประเทศอินโดนีเซียที่มีความสวยงามด้วยธรรมชาติที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว กับวัฒนธรรมที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งได้สืบทอดต่อกันมาเป็นเวลานับพันปี มีแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมเป็นจำนวนมาก เช่น วัดและวัง ซึ่งมีความโดดเด่นทางสถาปัตยกรรม รวมถึงแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ชายหาดที่สวยงามและขาวสะอาด รวมทั้งผืนป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ และการดำเนินชีวิตของคนบาหลีด้วยวิธีกสิกรรมแบบดั้งเดิม บาหลีกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่รู้จักกันไปอย่างทั่วโลกค่ะ
สถานที่ต่อไปที่เราจะไปคือตึกแฝดปิโตรนัสค่ะ ตึกแฝดปิโตรนัสคืออาคาร 88 ชั้น รู้จักกันในอีกชื่อหนึ่งคืออาคาร KLCC ค่ะ อาคารแห่งนี้เป็นตึกแฝดที่สูงที่สุดในโลก สร้างขึ้นโดยได้รับแรงบันดาลใจจากรูปทรงเรขาคณิตของสถาปัตยกรรมอิสลาม ออกแบบโดยซีซ่า เปริ สถาปนิกเชื้อสายอาร์เจนตินาและอเมริกันค่ะ ฝั่งหนึ่งของผลงานสถาปัตยกรรมชิ้นเอกนี้ติดกับสวน KLCC ที่กินเนื้อที่กว้างขวางและตกแต่งอย่างสวยงาม สถานที่ที่น่าสนใจในอาคาร KLCC คือ Suria Shopping Complex Petronas Philharmonic Hall ศูนย์วิทยาศาสตร์เปโตรซิน และศูนย์ประชุมกัวลาลัมเปอร์ที่เป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำค่ะ สิ่งที่น่าสนใจอยู่ที่ชั้น 4 ของ KLCC นี้เรียกว่าเปโตรไซเป็นศูนย์วิทยาศาสตร์ที่ทันสมัยมากที่สุดแห่งหนึ่งค่ะ
สถานที่ต่อไปนั่นก็คือประเทศไทยของเรานั่นเองค่ะ หมู่เกาะพีพี เกาะพีพีตั้งอยู่ห่างจากกระบี่ประมาณ 40 กิโลเมตร ประกอบด้วย 2 เกาะใหญ่ได้แก่เกาะพีพีเลและเกาะพีพีดอน เกาะพีพีดอนได้ชื่อว่าเป็นปลายทางการท่องเที่ยวยอดนิยมแห่งหนึ่งแถบชายฝั่งทะเลอันดามัน โดยเฉพาะในช่วงฤดูการท่องเที่ยวตั้งแต่เดือนธันวาคม ถึงเดือนมีนาคม ซึ่งจะมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนมาเยี่ยมชมจำนวนมาก แม้เป็นเช่นนั้นเกาะพีพีก็ยังคงความสวยงามไว้ตามธรรมชาติ เกาะพีพีดอนมีขนาดใหญ่กว่าเกาะพีพีเล ทั้งสองเกาะยาวทอดเรียงกันมีลักษณะคล้ายดัมเบล มีทัศนียภาพที่งดงามด้วยองค์ประกอบของภูเขาหินที่โดดเด่น หน้าผาสูงชัน หาดทรายทอดยาว น้ำทะเลสีเข้มเขียวมรกต ความหลากหลายทางชีวภาพทั้งนกและสัตว์สิ่งมีชีวิตทางทะเล ส่วนที่เปรียบเหมือนด้ามจับของดัมเบลบริเวณตรงกลางคือหาดทรายสีขาวที่ทอดยาวเชื่อมระหว่างเกาะทั้งสองแห่ง ซึ่งตั้งอยู่ห่างไปเพียงไม่กี่ร้อยเมตร สถานที่ต่อไปคือ มัสยิดทองคำประเทศบรูไนค่ะ มัสยิดทองคำถูกสร้างขึ้นในปี คศ 1988 เพื่อเป็นสัญลักษณ์สำคัญที่แสดงถึงการครองราชสมบัติครบ 25 ปีขององค์สุลต่าน เป็นมัสยิดที่สง่างามและศักดิ์สิทธิ์ของชาวบรูไนที่ใช้งบประมาณในการสร้างมหาศาล โดยมีการนำเข้าวัสดุก่อสร้างและตกแต่งจากทั่วทุกมุมโลก ใช้เวลาก่อสร้างนานถึง 7 ปี มีห้องสวดมนต์ 2 ห้อง แยกชายและหญิง บันไดทางขึ้นแต่ละชั้นจะมี 29 ขั้น ห้องละหมาดด้านบนตกแต่งอย่างวิจิตรด้วยพรมสีเหลืองทองดูสว่างไสว
สถานที่ต่อไปที่เราจะไปกันนะคะ คือพระราชวังหลวงพระบางค่ะ เป็นอาคารเก่าแก่ออกแบบโดยสถาปนิกชาวฝรั่งเศส ลักษณะอาคารเป็นอาคารเดี่ยวยกพื้นสูง สถาปัตยกรรมแบบฝรั่งเศส แต่เป็นการผสมผสานระหว่างฝรั่งเศสและลาว ด้านนอกอาคารเป็นที่ตั้งของอนุสาวรีย์เจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวงศ์ พระราชวังแห่งนี้เป็นที่ประทับของเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวงศ์เป็นระยะเวลานานจนสิ้นพระชนม์ ต่อมาเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง พระราชวังหลวงพระบางได้ถูกปรับเปลี่ยนให้เป็นพิพิธภัณฑ์ค่ะ
สถานที่ต่อไปคือ ประเทศกัมพูชา ปราสาทนครวัดค่ะ ปราสาทนครวัดตั้งอยู่ที่เมืองเสียมราฐ สร้างในรัชสมัยของพระเจ้าสุริยวรมันที่สอง เพื่อเป็นศาสนสถานประจำนครของพระองค์ เมื่อสมัยแรกนั้น นครวัดได้ถูกสร้างเป็นเทวสถานในศาสนาฮินดู ลัทธิไวษณพนิกาย แต่ต่อมาในสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่7ได้เปลี่ยนให้เป็นวัดในศาสนาพุทธนิกายมหายาน ในปัจจุบันปราสาทนครวัดนับเป็นสิ่งก่อสร้างสัญลักษณ์ของประเทศกัมพูชา และได้รับลงทะเบียนเป็นมรดกโลกภายใต้ชื่อเมืองพระนครค่ะ
สถานที่ต่อไปที่เราจะไปกันนะครับก็คือฮาลองเบย์ประเทศเวียดนามครับฮาลองเบย์ตามนิทานปรัมปราของชาวเวียดนามครับกล่าวถึงมังกรโบราณซึ่งเคยล่อนมาลงในอ่าวเมื่อครั้งดึกดำบรรพ์และฮาลองแปลว่ามังกรล่อนลงจากความสวยงามและความสมบูรณ์ทำให้ที่นี่ได้เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติจากองค์กรยูเนสโกในปี 2537 จึงทำให้นักท่องเที่ยวที่มาเยือนประเทศเวียดนามต้องล่องเรือมาชมอ่าวฮาลองเบย์เพื่อสัมผัสกับความมหัศจรรย์ของธรรมชาติครับ
สถานที่ต่อไปคือ วัดพระธาตุหินขาว ประเทศพม่าค่ะ วัดพระธาตุหินขาวมีพระหินขาว สร้างจากหินขาวที่มีลักษณะมันวาว สีขาวสะอาด เป็นพระพุทธรูปประทับนั่ง พระหัตถ์ขวาบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจากสิงคโปร์และศรีลังกา ยกขึ้นหันฝ่าพระหัตถ์ออกจากพระองค์ หมายถึงการไล่ศัตรูและประทานความเจริญรุ่งเรือง นอกจากนี้ยังมีการนำหินที่เหลือมาสลักเป็นพระพุทธบาทซ้ายและขวา ประดิษฐานอยู่บริเวณด้านหลังพระพุทธรูปด้วยค่ะ
สถานที่ต่อไปที่เราจะไปกันนะคะ คือป้อมซานติเอโกค่ะ ประเทศฟิลิปปินส์ ป้อมปราการของสเปนที่เก่าแก่ที่สุดในฟิลิปปินส์ นับเป็นด่านแรกที่ป้องกันการโจมตีจากข้าศึกที่เข้ามาทางปากอ่าวมะนิลา ป้อมแห่งนี้ถูกทำลายจากการโจมตีของกองทัพสหรัฐ ต่อมาได้บูรณะซ่อมแซมเพื่อเป็นปูชนียสถานแห่งเสรีภาพ ป้อมแห่งนี้เป็นหนึ่งในสถาปัตยกรรมที่สวยงามดึงดูดสายตามากที่สุด จากยุคอาณานิคมของสเปน ป้อมปราการขนาดใหญ่ถูกสร้างขึ้นในปีค.ศ. 1571 ป้อมแห่งนี้ถูกใช้เป็นที่คุมขังนักโทษมานานนับปี และยังเป็นที่กักขังวีรบุรุษแห่งชาติอย่างฟิลิปปินโฮเซ ไรซาล และยังเป็นที่กักขังเหล่านักรบเสรีภาพ ในช่วงเวลาการทำสงครามระหว่างการยึดครองของญี่ปุ่นค่ะ